ตอน พาโดรุ ต้องเรียกว่าเป็น เรื่องเมลอนเพกาวที่อยู่ในซีซั่นพาโดรุ เพราะว่าซีซั่นที่ 10มันก็ซีซั่นพาโดรุนั่นแหละ แต่ว่าพาโดรุมันยังไม่เผยตัวออกมา นี่คือช่วงเวลาที่พาโดรุจะเผยตัวออกมาให้ท่านผู้ชมทุกคนเห็น เริ่ม เมลอนเพกาว ซีซั่นพาโดรุตอนพาโดรุกำเนิดพาโดรุ นี่มันโลงศพใครเนี่ย ชื่อเขียนว่าพาโดรุ ลองแกะหน่อยดีกว่า ชุบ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  โอเค เงียบ นี่มันศพใครเนี่ย เฮ้ย ปากขยับได้ เฮ้ย ขอบคุณที่ปลุกข้า อะไรอ่ะ เออมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย พาโดรุตัวที่สองของโลก เพราะตัวแรกตายไปแล้ว โอ้ ข้าจะสร้างมหันตภัยพาโดรุครั้งที่สอง <laughs> หลังจากนั้น 10 เดือนต่อมาก็คือปีต่อมาแหละ พาโดรุ อีกตัวหนึ่งได้ตื่นขึ้น นี่คือพาโดรุตัวแรกที่ตื่นขึ้นมา เครื่องนี้มันทำอะไรได้ มีอัญมณีอะไรโผล่มาด้วย ไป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  ชุบ ยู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  โห และ 2 เดือนต่อมามหันตภัยพาโดรุเกิดขึ้น ครั้งที่สอง มาถึงปัจจุบันที่พาโดรุครองโลกและจะมี ผู้ชีวิตรอดอยู่ ปู กิ นี่คือโจนาธานที่ยังรอดหลงเหลืออยู่ในสงคราม เอ้ย ไม่ใช่ มหันตภัยพาโดรุครั้งที่ 2 คนที่ติดเชื้อจะไม่สามารถกลับมาเป็นมนุษย์ต่อเดิมได้ นี่คือกองกำลังต่อต้านพาโดรุ หรือ Anti Padoru Force APF หน่วย APF และหน่วยปกป้องตัวเอง ปกป้องตัวเองเนี่ยก็คือเป็นหน่วยที่ครอบครัวหนึ่งต้องมีแหละ ครอบครัวหนึ่งต้องมีสักหนึ่งคน คนที่ไร้ค่าที่สุดเนี่ยจะเป็น ต้องยิง ยิงหมดเลย เฮ้ย นัดหนึ่ง นัดสอง โดนดูดโดยพาโดรุกลายพันธุ์ และนี่คือบังเกอร์ของโจนาธาน เป็นบังเกอร์ที่โจนาธานสร้างเมื่อ 10 ปีก่อน โจนาธานสร้างบังเกอร์เนี่ยตอนอายุ 20 โจนาธานตอนนี้อายุ 30 แล้ว เวลามันผ่านไปเร็วเหลือเกิน เมื่อวานยังอายุ 29 อยู่เลย วันเนี้ยวันเกิดของโจนาธาน วันที่เท่าไหร่นะ วันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภา ก็มีทางขึ้นไปชั้นบน ชวบ ชวบ อันนี้คือมิสไซล์ระเบิดนิวเคลียร์เอาไว้สำหรับ ต่อต้าน พาโดรุยักษ์ ก็ผมมีทาง ยิง เชียว พาโดรุ หลบเข้าข้างในก่อน ตาม นี่คืออาวุธต่อต้านพาโดรุยักษ์ แล้วอันนี้ก็ลบทิ้งไป 11287 Nuclear Strike ตูม ระเบิดครั้งนี้ทำให้ใบของเขาหลุด แต่คุ้มค่ากับการที่ เอาพาโดรุ 50% ไป เอาพาโดรุ 50% ออกไปจากประเทศ อืด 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 ไม่ใครโทรมาอีกนะ ใครเนี่ย รับปุ๊บ ใครเนี่ย ใครเนี่ย วางดีกว่า โอ้ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ใครเนี่ย โอ้ หยุดก่อน หยุดก่อน ฉันชื่อว่า หยุดก่อน หยุดก่อนนะ อย่าเพิ่งวาง โอเค โอเค ใจเย็นๆ หยุดก่อนนะ ฉันชื่อว่าเจมส์ มาจากอีกฟากโลกหนึ่ง ฉันได้ยินเสียงระเบิด แสดงว่าพาโดรุมันกลายพันธุ์อีกแล้ว โอ้ ไม่ใช่ มันเป็นเสียงระเบิดนิวเคลียร์ ของฉันเอง ที่ฉันลบล้างพาโดรุไปครึ่งประเทศอะ โอ้ โอ้ จริงเหรอ แสดงว่านั่นก็ เป็น 10% ของโลก โห ฉันฆ่าไปแค่ 10% เองเหรอ ของโลกเนาะ ว่ามา โทรมาทำไม ฉันน่ะจะขอความช่วยเหลือจากนาย ฉันไม่มีกองกำลังเสริมอะไรนะ ฉันไม่เชื่อ เพราะว่าที่บ้านนายมีปืนไม่ใช่เหรอ ฉันมีพลทหารที่ไม่มีปืนฮะพลทหารที่ไม่มีปืนแล้วจะเรียกว่าพลทหารได้ไงอะ ก็เป็นพลทหารแต่ใช้มีดแทนคือปามีด ฟันคอพาโดรุตายอ๋อ แล้วทหารนายเป็นคนอังกฤษใช่ไหม ใช่ โอเค โอ้เร็วๆตอนนี้ โอ้เร็วๆตอนนี้พาโดรุมันบุกมาแล้วเอ้ยจี๊ด สัญญาณหายโอ้ย ฐาน ก็ตอนนี้ฐานทัพที่อังกฤษของฉันล่มสลายแล้ว อันนี้ยังร้อนไม่หายเลย ครับ ที่พวกพาโดรุมันรู้จักการใช้ระเบิดแล้ว ทาคุชิ ทาคุชิชินามะ ปู ชัตวีโทฮาระ เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงระเบิด ออกไปดูดีกว่า เปิด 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 ฆ่าล้างพาโดรุ แล้วก็กลับบ้าน เออ เฮ้ย ไฟเลน เฮ้ยไฟเลน นั่นมันพาโดรุวิปริต ชบ พาโดรุวิปริต เฮ้ย นั่นมัน ปิดประตู เงี้ยว 11705 ระเบิด การตรีพรมระเบิด ตูม ชู เฮ้อ เงี้ยว ดิโมริโต แล้วก็จบคลิป